สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับครูหมิวอีกแล้วนะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ คุณครูชื่อคุณครูเนตรชนกดวดกระโทกค่ะ เรียกสั้นๆว่าคุณครูหมิวนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันใน EP 3.2 นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนต่อจากนี้นะคะ ก็คือเรื่อง ศูนย์และการบวก การสลับที่ของการบวก แล้วก็โจทย์ปัญหานะคะ เรามาดูไปทีละอย่างนะคะ เรื่องแรกคือศูนย์และการบวกค่ะ เด็กๆเห็นภาพนี้ไหมคะ ช่องแรกนะคะ จะไม่มีอะไรเลย นั่นก็คือศูนย์นั่นเองค่ะ รวมกับหมี หมีมีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 0นะคะ ไม่มีค่ะ ไม่ว่าศูนย์จะรวมกับจำนวนใดๆ จำนวนนับใดๆนะคะ ก็จะเท่ากับจำนวนนับนั้นค่ะ เช่นข้อนี้นะคะ0บวก4คำตอบของข้อนี้ก็คือ ลองนับหมีดูก่อนค่ะว่ามีกี่ตัว 1 2 3 4 คำตอบข้อนี้ก็คือ 4 นั่นเองค่ะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ สตรอเบอรี่2ผล รวมกับในช่องนี้ไม่มีอะไรเลยนะคะ ไม่มีอะไรเลยก็คือ0ครูเคยบอกแล้วว่า0เมื่อรวมกับจำนวนนับใดๆ ก็จะเท่ากับจำนวนนับนั้นนะคะ2บวก0คำตอบที่ได้ก็คือ2นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูค่ะ จานใบแรกมีปลาทอด1ตัว จานใบที่2ไม่มีปลาทอด นะคะ จานใบแรกเห็นไหมมีปลา1ตัวอยู่ในจาน จานใบที่2เป็นจานว่างเปล่าขาวสะอาดเลยค่ะ เรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้แบบไหนมาดูกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์1บวก0เท่ากับเท่าไหร่ เรามานับจำนวนปลาทอดในจานทั้ง2ใบ รวมกันได้กี่ตัวคะ มีจาน2ใบแต่ว่ามีปลาแค่1ตัว เพราะฉะนั้น1บวก0เท่ากับ1นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าจำนวนนับใดบวกกับ0ก็จะได้เท่ากับจำนวนนับนั้นนั่นเองค่ะ เด็กๆนะคะมาเติมผลบวกกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นการเติมแบบแนวนอนนะคะ0บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ3เก่งมากค่ะ2บวก0เท่ากับเท่าไหร่คะ 0 ไม่มีค่านะคะ2บวกกับ0จึงได้เท่ากับ2นั่นเองค่ะ0บวก5 5เป็นจำนวนนับเมื่อนำมารวมกับ0ซึ่งเป็นจำนวนที่ไม่มีค่า ก็จะได้เท่ากับจำนวนนับนั่นเองก็คือตัว5นั่นเองนะคะ ข้อต่อไป8บวก0เท่ากับเท่าไหร่คะ8บวก0ก็จะได้เท่ากับ8ค่ะ9บวก0เท่ากับเท่าไหร่มีอยู่9บวกเพิ่มไปอีก0 0เป็นจำนวนที่ไม่มีค่า9คือจำนวนนับเมื่อนำ9บวกกับ0ก็จะได้เท่ากับจำนวนนับตัวนั้นนั่นก็คือ9นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะการเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบอย่างถูกต้องนั่นเองเห็นไหมคะเขาแทนดอกไม้3ดอกเห็นไหมแทนด้วยรูปภาพด้านบนนะคะเป็นรูปดอกไม้สีฟ้า3ดอกนะคะ1 2 3รวมกับดอกไม้สีเหลือง3ดอก5ดอกค่ะ1 2 3 4 5เท่ากับดอกไม้กี่ดอกคะนับไปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8เขียนแบบตัวเลขนะคะก็จะเท่ากับเลข3แบบฮินดูอาราบิกเครื่องหมายรวมกับก็คือบวกนั่นเอง แล้วก็5นะคะ5คือดอกไม้สีเหลือง5ดอก เท่ากับ คือผลบวกก็คือ3บวก5เท่ากับ8ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูอันนี้ค่ะ5บวก3ก็เท่ากับ8เช่นเดียวกันอันนี้นะคะคือสมบัติของการสลับที่ค่ะไม่ว่า3บวก5หรือ5บวก3ก็จะได้ผลบวกเท่ากันนั่นก็คือ8นะคะแต่การที่เรานำขึ้นต้นด้วย3หรือขึ้นต้นด้วย5นะคะก็แตกต่างกันที่จำนวนที่ขึ้นต้นแล้วก็การสลับที่เท่านั้นเองแต่คำตอบนะคะของข้อนี้ก็คือเท่ากับ8นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าการบวกจำนวน2จำนวนเมื่อสลับที่กันผลบวกก็ยังคงเท่าเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะสมบัติการสลับที่ของการบวกเรามาดูนะคะมีส้มเห็นไหมคะส้มทั้งหมด6ผล1 2 3 4 5 6แทนด้วยส้ม6ผลรวมกับ ส้มอีก9ผล1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะก็จะเท่ากับส้ม9ผลรวมกับส้ม6ผลนั่นเองพูดง่ายๆคือการสลับที่อยู่กันนั่นเอง6บวก9ก็จะเท่ากับ9บวก6นั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะมาดูค่ะจงเติมคำตอบลงในช่องว่างให้ถูกต้อง4บวก3เท่ากับเท่าไหร่คะ4บวก3ก็เท่ากับ7 3บวก4ก็เท่ากับ7เช่นเดียวกันเพียงแต่เราสลับที่ใช่ไหมคะอันนี้4อยู่หน้าอันนี้4อยู่หลังแต่คำตอบผลบวกก็คือ7เท่ากันนั่นเองค่ะอันนี้คือสมบัติของการสลับที่นะคะ มาดูข้อนี้ค่ะหัวใจสีแดงมีทั้งหมด5ดวงบวก1 1คือหัวใจสีม่วงนะคะ5บวก1เท่ากับ1 2 3 4 5 6เท่ากับ6นะคะ แต่ฝั่งนี้ด้านขวามือมีหัวใจสีม่วง1ดวง กับ หัวใจสีแดง5ดวงเมื่อเอา1บวกกับ5คำตอบที่ได้ก็ยังเท่ากับ6ใช่ไหมคะมันเป็นการสลับที่กันเท่านั้นเองแต่คำตอบก็ยังเท่ากันเมื่อสลับที่ตัวตั้งและตัวบวกจะได้ผลบวกเท่ากัน ดังนั้น5บวก1ก็จะเท่ากับ1บวก5ค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะหาผลบวกและเขียนประโยคสัญลักษณ์แสดงการสลับที่ของการบวกนั่นเองเรามาดูข้อนี้นะคะตัวอย่าง มีมังคุด2ผล บวกกับมังคุดอีก1ผล หรือมังคุด1ผล บวกกับ มังคุดอีก2ผลคำตอบก็จะได้เท่ากับ2บวก3ก็2บวก1ก็คือ3นั่นเองค่ะดังนั้น2บวก1ก็จะเท่ากับ1บวก2นั่นเอง ตัวอย่างข้อที่2นะคะมียางลบทั้งหมด4อัน นะคะบวกกับยางลบอีก2อันนะคะ4บวก2ก็จะเท่ากับ6แต่ด้านขวามือ2บวก4ก็จะเท่ากับ6เช่นเดียวกันนะคะดังนั้น4บวก2ก็จะเท่ากับ2บวก4 4บวก2ก็ได้6 2บวก4ก็ได้6ค่ะคำตอบเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อนี้ค่ะตัวอย่างอีกอันนึงด้านซ้ายมือนะคะช้อน3คันส้อม2คัน นับจำนวนรวมกันก็เท่ากับ5นะคะ3บวก2เท่ากับ5 3เป็นตัวตั้ง2เป็นตัวบวกนะคะ5ก็จะเป็นผลบวกค่ะ ด้านขวามือนะคะส้อม2อันส้อม2คันช้อน3คัน นับรวมกันได้5เช่นเดียวกันค่ะ2บวก3เท่ากับ5 2เป็นตัวตั้ง3เป็นตัวบวก5เป็นผลบวกค่ะ ดังนั้น3บวก2ก็จะเท่ากับ2บวก3เช่นเดียวกันค่ะทีนี้นะคะให้เด็กๆนะคะมาช่วยคุณครูเติมดีกว่าว่าจงสลับที่การบวกประโยคสัญลักษณ์ต่อไปนี้นะคะข้อที่1 3บวก5เท่ากับ8เด็กๆคิดว่าควรจะสลับตรงไหนคะ เก่งมากเลยควรเอา5มาไว้ด้านหน้าใช่ไหมคะให้เป็นตัวตั้งนั่นก็คือเอา5มาบวกกับ3เท่ากับ8เช่นเดิม ข้อที่2นะคะ4บวก3เท่ากับ7ควรจะเอาอะไรมาไว้ด้านหน้าคะ เก่งมากค่ะ3บวก4ก็จะเท่ากับ7เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่3นะคะ5บวก1เท่ากับ6ค่ะ ควรเอาอะไรออกมาไว้ก่อนคะ1บวก5ก็จะเท่ากับ6เหมือนกันนะคะข้อที่4ค่ะ8บวก1เท่ากับ9เราควรจะนำ1ออกมาไว้ก่อนก็จะเป็น1บวก8เท่ากับ9เช่นเดียวกันค่ะข้อสุดท้ายค่ะข้อที่5 6บวก2ก็เท่ากับ8ค่ะ ทีนี้2บวก6ก็เท่ากับ8เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะต่อไปนะคะจะเป็นโจทย์ปัญหานะคะของการบวกนั่นเองข้อนี้บอกว่าแม่ซื้อโดนัทมา4ชิ้น พ่อซื้อขนมกล้วยมาอีก2ชิ้น จะมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นเขาแทนด้วยขนมนะคะเห็นไหมโดนัทมีทั้งหมด1 2 3 4แทนด้วยเลข4แบบฮินดูอาราบิก แล้วมีขนมกล้วย1 2 2ห่อแทนด้วยเลข2แบบฮินดูอาราบิกนะคะ สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแม่ซื้อโดนัทมา4ชิ้น กับพ่อซื้อขนมกล้วยมาอีก2ชิ้นเขาอยากรู้ว่ามีขนมทั้งหมดคำว่ามีขนมทั้งหมดต้องแทนด้วยอะไรคะแทนด้วยการบวกต้องทำโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเอง สิ่งที่โจทย์ถามคือจะมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นนะคะนั่นก็คือการนำเอา4มาบวกกับ2 4บวก2คำตอบที่ได้ข้อนี้ก็คือคำตอบก็คือ6ชิ้นนั่นเองค่ะ มาดูข้อนี้ค่ะปูมีดอกไม้2ดอกเพื่อนให้อีก1ดอกปูมีดอกไม้ทั้งหมดกี่ดอก เขามีของเขาอยู่แล้ว2ดอกใช่ไหมคะเพื่อนให้มาอีก1ดอก วิธีการดูนะคะวิธีการทำตัวอย่างที่1ก็คือนับจำนวนดอกไม้ค่ะ1 2แล้วก็3นะคะ นับจำนวนดอกไม้ทั้งหมดได้3ดอกปูมีดอกไม้ทั้งหมด3ดอกนั่นเองอันนี้ดูจากดอกไม้ที่เพื่อนให้ด้วยนะคะรวมกันทั้งหมด แล้วมาดูวิธีที่2ค่ะนับต่อจากจำนวนใดจำนวนหนึ่งนะคะเช่นนับต่อจาก2ไปอีก1เป็น2แล้วก็3นะคะเพราะว่าเพื่อนให้มาแค่ดอกเดียวนะคะ2แล้วก็3คำตอบข้อนี้ก็เท่ากับ3หรือสามารถนับต่อจาก1ไปอีก2ได้ก็คือ1 1คือจำนวนที่เพื่อนให้แล้วเรามีอยู่2 1 2แล้วก็3คำตอบที่ได้ก็คือ3ดอกนั่นเองไม่ว่า1บวก2หรือ2บวก1คำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับ3ค่ะ มาดูนะคะตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งมาแสดงประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ไอศครีม5แท่งซื้อเพิ่มอีก1แท่ง จะมีไอศครีมทั้งหมดกี่แท่ง เราดูจากภาพก่อนก็ได้นับไปพร้อมกันค่ะ1 2 3 4 5 6ไอศครีมมีทั้งหมด6แท่งใช่ไหมคะถ้าเราดูจากภาพแต่ถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์เราก็ต้องแทนด้วยเลขอินโดอาราบิกใช่ไหมคะก็ต้องแทนไอศครีมฝั่งนี้5แท่งและไอศครีมฝั่งนี้1แท่ง5บวก1ก็เท่ากับ6นั่นเองเพราะฉะนั้นมีไอศครีมทั้งหมด6แท่งค่ะ ทีนี้เรามาดูแบบเข้าใจทำความเข้าใจนะคะอย่างละเอียดกันก็คือลำดับขั้นการแก้โจทย์ปัญหานั่นเองนะคะว่าเราควรทำอะไรก่อนนะคะเรนูมีดาว3ดวงครูให้อีก2ดวง เรนูมีดาวทั้งหมดกี่ดวง มาดูนะคะข้อที่1ขั้นที่1เลยที่เราต้องทำก็คือทำความเข้าใจกับโจทย์ เขาบอกว่าโจทย์กำหนดอะไรมา เราต้องรู้ก่อนนะคะว่าโจทย์กำหนดอะไรมาคือกำหนดอย่างที่1ค่ะเรนูมีดาวทั้งหมด3ดวงนั่นเอง และกำหนดอย่างที่2ก็คือครูให้อีก2ดวงนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าเราต้อง โจทย์น่ะ ตีโจทย์ให้แตกว่าโจทย์ถามอะไรเขาอยากรู้ว่าเรนูเนี่ยมีดาวทั้งหมดกี่ดวงเมื่อนับรวมกับที่คุณครูให้แล้ว ขั้นที่2ค่ะเรามาวางแผนนะคะว่าเรนูมีดาวมากขึ้นนี่โดยที่นำดาวที่เรนูมีเนี่ยรวมกับดาวที่คุณครูให้อีกเราควรใช้วิธีการบวกใช่ไหมคะถ้าเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะเป็น3บวก2ใช่ไหมคะ 3บวก2เท่ากับเท่าไหร่ คำว่าเท่ากับเท่าไหร่ช่องสี่เหลี่ยมเนี่ยอ่านว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเราเคยเรียนกันไปแล้วเวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะเราจะต้องเขียนตัวนี้ด้วยว่าช่องสี่เหลี่ยมคือเท่ากับเท่าไหร่นั่นเอง แล้วก็ขั้นที่3นะคะก็คือขั้นลงมือทำ เราก็จะนำ3ไปบวก2 3คือดาวที่เรนูเนี่ยมีแล้ว3ดวงมีกับตัวเองเนี่ย3ดวง2 2คือดาวที่คุณครูให้เรนูเพิ่มขึ้นมา3บวก2ก็คือ5นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็คือ5เราก็จะตอบว่า ตอบเรนูมีดาวทั้งหมด5ดวงนั่นเองแต่เราไม่จบแค่นั้นนะคะขั้นสุดท้ายขั้นที่4คือการตรวจสอบคำตอบของเราค่ะว่าถูกต้องหรือไม่ ผลบวกที่ได้นะคะก็คือ5ซึ่งจะมากกว่า3และ2แน่นอนเลยแสดงว่า5เนี่ยเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นวิธีการบวกเพิ่มคำว่าบวกเพิ่มก็คือต้องมากกว่า3กว่า2แน่นอน ทีนี้เรามาดูนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหานะคะตัวอย่างก็คือตามีปู5ตัวซื้อมาเพิ่มอีก4ตัว ตามีปูทั้งหมดกี่ตัว ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้คือ5บวก4เท่ากับเท่าไหร่ช่องสี่เหลี่ยมอ่านว่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะ วิธีทำก็จะเป็นตามีปู5ตัวอันนี้คือสิ่งที่โจทย์เขาให้มาใช่ไหมคะ ซื้อมาเพิ่มอีก4ตัว4ตัวก็คือโจทย์ให้มาเหมือนกัน แล้วเขาอยากรู้ว่าตามีปูทั้งหมดกี่ตัว เราก็ต้องเอา5มาบวกกับ4 5บวก4นะไปค่ะ5 6 7 8 9ก็ต้องเขียนตอบว่าตามีปู9ตัวตอบ ตามีปูทั้งหมด9ตัวเห็นไหมคะการเขียนคำตอบเขียนด้านล่างนะคะตรงนี้เขียนคำตอบจากเลขที่เราคิดตรงนี้เป็นเลขแบบฮินดูอาราบิก แต่เมื่อคำตอบเขียนตอบตรงนี้เราจะต้องเขียนเป็นเลขไทย แล้วเราไม่ต้องเขียนในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะตรงประโยคสัญลักษณ์เราจะเว้นว่างเอาไว้แบบนี้นะคะให้เขียนแบบนี้นะ ทีนี้นะคะเรามาดูอีกข้อหนึ่งค่ะแม่มีน้ำแดง6แก้วทำเพิ่มอีก2แก้วแม่มีน้ำแดงทั้งหมดกี่แก้วเด็กๆช่วยคุณครูเติมค่ะประโยคสัญลักษณ์ควรจะดึงอะไรลงมาคะเลขอะไรคะดึงมาก่อน ถูกต้องค่ะเลข6ค่ะแล้วอะไรอีกคะที่โจทย์เขาให้มา2 6บวก2เรามาดูวิธีทำแม่มีน้ำแดง6แก้วทำเพิ่มอีก2แก้วแม่มีน้ำแดงทั้งหมดเท่าไหร่คะ6บวกเพิ่มอีก2มี6ไว้ในใจนับเพิ่มมาอีก2ค่ะ6 7แล้วก็8คำตอบข้อนี้ก็คือมีน้ำแดงทั้งหมด8แก้วนะคะตอบตรงนี้เป็นเลขฮินดูอาราบิกนะตรงนี้ตอบแม่มีน้ำแดงทั้งหมด8แก้ว8ตัวนี้จะเป็น8เลขไทยนะคะข้อต่อไปค่ะตัวอย่างข้อนี้พี่มีนม3กล่องฉันมีนม4กล่องพี่กับฉันมีนมรวมกันกี่กล่องการเขียนประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิมค่ะโจทย์ให้อะไรโจทย์จะให้มา2อย่างนั่นก็คือพี่มีนม3กล่องตัวนี้ก็จะเป็น3ฉันมีนม4กล่องก็คือดึง4ลงมาเป็นตัวบวกใช่ไหมคะเท่ากับเท่าไหร่ตรงนี้ไม่ต้องเติมคำตอบนะคะเขียนเครื่องหมายเขียนตัวสี่เหลี่ยมเอาไว้มาดูวิธีทำค่ะพี่มีนม3กล่องฉันมีนม4กล่องพี่กับฉันมีนมรวมกัน3บวกเพิ่มอีก4 3ไว้ในใจนับเพิ่มอีก4ค่ะนับต่อไปเลย3 4 5 6 7คำตอบข้อนี้ก็คือพี่กับฉันมีนมรวมกัน7กล่องตรงนี้เขียนตัวเลขแบบฮินดูอาราบิกนะคะตอบพี่กับฉันมีนมรวมกัน7กล่อง7ตัวนี้เขียนเป็นเลขไทยนะคะทีนี้เรามาดูในช่องว่างค่ะให้นักเรียนเขียนคำตอบลงในช่องว่างนะคะข้อที่1แม่ปลูกมะลิไว้4ต้นปลูกเพิ่มอีก1ต้นแม่ปลูกมะลิทั้งหมดกี่ต้นโจทย์ให้อะไรมาบ้างคะโจทย์ให้แม่ปลูกมะลิไว้4ต้นกับปลูกเพิ่มอีก1ต้นนั่นก็คือต้องเอา4บวก1ใช่ไหมคะคำตอบที่ได้ก็จะเป็นตอบแม่ปลูกมะลิทั้งหมด5ต้นอันนี้เขียนเป็นเลขไทยนะคะเพราะว่ามีคำว่าตอบด้วยข้อที่2ค่ะมีปลาทอดในจาน3ตัวและกำลังทอดในกระทะอีก3ตัวรวมมีปลาทอดกี่ตัว3บวก3คำตอบข้อนี้ก็คือ6นั่นเองค่ะ3นะคะข้อที่3นักเรียนชายเข้าแถวอยู่2คนนักเรียนหญิง7คนนักเรียนเข้าแถวทั้งหมดกี่คนเขาบอกว่ามีนักเรียนชายอยู่2คนและมีนักเรียนหญิงอีก7คน2นับเพิ่มไปอีก7ค่ะ2 3 4 5 6 7 8 9คำตอบข้อนี้ก็คือมีนักเรียนเข้าแถวกันทั้งหมด9คนนั่นเองค่ะ ข้อที่4นะคะยุพาได้ดาวมาแล้ว5ดวงได้เพิ่มมาอีก2ดวงยุพามีดาวรวมกันกี่ดวงนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือนับต่อไปเลยค่ะ5บวกเพิ่มอีก2ก็5 6 7คำตอบข้อนี้ตอบยุพามีดาวรวมทั้งหมด7ดวงนั่นเองนะคะข้อสุดท้ายค่ะตัวอย่างข้อสุดท้าย5นะคะตะกร้าใบแรกมีมะม่วง1ผลตะกร้าใบที่2มีมะม่วงมากกว่าใบแรก6ผล นะคะ ตะกร้าใบที่2มีมะม่วงกี่ผลตะกร้าทั้ง2ใบมีมะม่วงกี่ผลนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือ1บวก6เท่ากับ7นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะคุณครูมีใบงานให้เด็กๆทำนะคะนั่นก็คือให้เด็กๆหาคำตอบนะคะและก็เขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมแสดงวิธีทำนะคะลงไป ในโจทย์ที่คุณครูให้มาข้อที่1ป้าซื้อส้ม4ผลแม่ให้อีก3ผลป้ามีส้มทั้งหมดกี่ผลให้เราแสดงประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำเขียนคำตอบลงไปนะคะ ข้อที่2มีมะพร้าว3ผลมีมะม่วง6ผลรวมมีผลไม้กี่ผลให้เราแสดงประโยคสัญลักษณ์แสดงวิธีทำแล้วก็เขียนตามช่องว่างเนี่ยให้ถูกต้องนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะคุณครูขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามกันมาหากมีข้อสงสัยนะคะให้ติดต่อสอบถามผ่านทาง ID Line ได้ที่มิวมิว191991ค่ะหรือสามารถโทรสอบถามคุณครูได้หมายเลข 0935560515 ค่ะวันนี้นะคะคุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะเด็กๆอย่าลืมทำนะคะแบบฝึกหัดแล้วก็อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูสั่งเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ